สวัสดีครับครูอันเองครับ Math IGCSE วันนี้นะครับ เรามาดูเรื่อง Nonlinear Simultaneous Equation กันบ้างนะครับ ตัวโจทย์ข้อนี้ครับเขาบอกว่ามี curve ตัวหนึ่งนะครับ เป็น parabola y เท่ากับ x square ลบ สอง x บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอีกลายหนึ่งนะครับ ซึ่งทั้งสองเส้นนี้นะครับ draw อยู่บน same grid นะครับแล้วก็จะเกิด point of intersection กัน เจอจุดตัดกันนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเวลาหาจุดตัดเนี่ยต้องใช้ equation นี้ในการ solve นะ x square ลบ เจ็ด x บวกห้าเท่ากับศูนย์นะครับ โจทย์ถามว่าตัว line equation เป็นอะไรนะครับ น้องที่ไม่เคยทำตรงนี้อาจจะงงๆหน่อย เอ๊ะ ยังไง มันมายังไงนะครับ ให้น้องลองนึกภาพแบบนี้ก่อนนะครับ ตัวข้อนี้เนี่ยมันจะมีพาราโบลาอยู่เส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีลายอีกเส้นหนึ่งนะครับ พาราโบลาอาจจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีลายอีกเส้นหนึ่งนะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็จะตัดกัน แล้วก็จะมี สอง จุดที่มันตัดกันนะครับ เป็น point of intersection นะครับ แล้วเราจะหา point of intersection ยังไงนะครับ เราก็ใช้วิธีของ nonlinear simultaneous equation ตัว nonlinear simultaneous equation นะครับ จริงๆก็คล้ายๆกับ simultaneous equation ที่เป็น line สอง line นั่นแหละครับ ก็คือเราต้องมี สอง equation ก่อนนะครับ แล้วก็เอา สอง equation มาแก้ด้วยกันนะครับ แต่พอดีของการเป็น nonlinear เนี่ย ก็แสดงว่ามันจะมีเส้นหนึ่งครับเป็น line และมีอีกเส้นหนึ่งครับเป็น curve ซึ่งอาจจะเป็น curve อะไรก็ได้ แต่ในที่นี้ในสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่ามันเป็น parabola นะครับ เพราะว่ามันเป็น x square นะครับตรงนี้โอเค ตัว line นะครับ ตัว line นี่ปกติแล้วเราก็จะเขียน general formula เขาว่า y เท่ากับ mx plus c นะครับ ตัวนี้คุ้นเคยกัน ส่วน parabola ครับ ถ้าเกิดอยู่ใน general formula ก็คือ y เท่ากับ ax square บวก bx บวก c นั่นแหละครับสองลายนี้สอง equation นี้นะครับ พอมัน intersect กัน เราจะหา point of intersection ยังไงนะครับ เราก็แก้ด้วย simultaneous equation นั่นแหละนะครับ ซึ่งเราก็มีวิธี substitution หรือ elimination นั่นแหละครับ จากตรงนี้เองเราจะเห็นว่าทั้งคู่มันเป็น y เหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจับมันมาเท่ากันได้นะครับ ก็คือบอกว่างั้น mx บวก c เนี่ยก็ต้องเท่ากับ ax square บวก bx บวก c ไปด้วยนะสิ ใช่นะครับ อาจจะ c ตรงเนี้ยมัน c คนละตัวนะ พี่ขอใส่เป็นหนึ่งใส่เป็นสองนี้แล้วกันนะครับ แยกกันไว้แล้วถ้าเกิดเราจะแก้ equation ตัวนี้ทำยังไงนะครับ มันเป็น quadratic นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการก็คือน้องก็ต้องย้ายข้างให้หมด ให้ฝั่งหนึ่งมันเป็นศูนย์ให้ได้นะครับ ก็คือย้าย mx ย้าย mx กับ ซี หนึ่ง นะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะ ไปอยู่ด้วยกันเลยนะครับ แล้วเท่ากับศูนย์ เสร็จแล้วน้องก็รวมใช่ไหมครับว่าตัวไหนที่มี x เหมือนกันก็ไปอยู่ด้วยกัน ตัวไหนที่ไม่มี x ก็ไปอยู่ด้วยกันนะครับ แบบนี้เองก็จะกลายเป็นว่าเราจะมี b ลบ m นะครับ ที่เป็นของ x แล้วก็มีเจ้า ซี สอง ลบ ซี หนึ่ง นี่เนาะ เป็นแบบนี้อยู่นะครับ นี่ไง ตัวนี้ครับที่โจทย์เขาให้มา x square ลบ เจ็ด x บวกห้าเท่ากับศูนย์เนี่ยมันคือตัวนี้ไง มันคือตัวที่ตอนที่เรารวมร่างมันไปแล้ว นะครับ แต่โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าเขาให้ตัวรวมร่างมานะ แล้วก็ขอย้อนกลับไปให้หน่อย ช่วยหาลายให้หน่อยว่าลายมันคือ equation อะไรนะครับ โดยที่เขาบอกพาราโบลามาให้ละนะว่า y เท่ากับ x square ลบ สอง x บวกหนึ่งตรงนี้นั่นเอง นะครับ ถ้าทำยังไงดีล่ะ เราก็ต้อง จัดรูปใหม่นะครับ เราจะเอาตัวที่เขารวมร่างนี่แหละ split ออกมาครับ แบ่งออกมา แบ่งออกมาให้มันเกิดเป็นลายออกมาให้ได้นะครับ แบ่งยังไงดีนะครับ ก็เราจะต้องพยายามแบ่งตัวนี้ให้มันกลับมาเป็นหน้าตาเหมือนเจ้าตัวพาราโบลาตัวนี้ให้ได้นะครับ แต่น้องตัวนี้ครับน้องดูนะครับว่าตรงนี้ x square กับ x square ตรงนี้มันเหมือนกันละนะครับ เพราะฉะนั้น x square ไม่ต้องทำอะไร นะครับ ส่วนตัวลบ เจ็ด x ตรงนี้ครับ ถ้าเราอยากให้มันเหมือนลบ สอง x เนี่ย ก็คือเราก็ split มันนะครับ ลบ เจ็ด x เราสามารถ split มันให้เป็นลบ สอง x กับลบ ห้า x ได้นะครับ แล้วก็ตัวเลขห้าครับ บวกห้า เราอยากให้มันเหมือนบวกหนึ่งนะครับ เราก็ split มันนะครับ split เป็นบวกหนึ่งกับบวกสี่นั่นเองนะครับ แล้วเราก็เก็บตัวที่หน้าตาเหมือนพาราโบลาเราไว้นะครับ x square ลบ สอง x บวกหนึ่งเนี่ยเหมือนใช่ไหมครับ เราเก็บไว้ด้านเดิมนะ x square ลบ ห้า x เอ้ยโทษทีครับ ลบ สอง x แล้วก็บวกหนึ่ง นะครับ ส่วนตัวที่ไม่เหมือนนะครับ ให้น้องย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งให้หมดเลยนะครับ ย้ายไปฝั่งหนึ่งให้หมดก็คือ ห้า x แล้วลบสี่ นี่ครับ สิ่งที่น้องได้ก็คือไอ้ฝั่งนี้แหละเนี่ยนะครับ เป็นพาราโบลาไง นะครับ และเจ้าฝั่งนี้ครับ ก็จะเป็นฝั่งของ line นะครับ เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้คำตอบแล้วครับว่า line ของเรานะ y เท่ากับ ห้า x ลบสี่ นั่นเองครับ